ไปดูกันเรื่องของทาง DSI นะครับที่มีความคืบหน้าในเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับหุ้น STARK นะครับล่าสุดได้มีการอายัดทรัพย์สินอดีตประธานของบริษัท STARK เป็นที่ดินแล้วก็เงินในบัญชีธนาคารเครดิตสวิสจำนวน สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทไว้ตรวจสอบนะครับโดยข้อมูลนี้มาจากนางพิชญา ธารากรสันติครับโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เปิดเผยความคืบหน้าของการสอบสวนคดีโกงหุ้น STARK ว่าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานไปแล้ว เจ็ดสิบ ปาก ประกอบด้วยกลุ่มของพนักงานและก็กลุ่มของคณะกรรมการบริหารผู้ตรวจสอบบัญชีและก็กลุ่มลูกหนี้การค้าปลอมกลุ่มผู้รับเงินจากบริษัท STARK และก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการถือหุ้นกู้ครับส่วนการออกหมายเรียกผู้ต้องหา สิบ คนให้เข้าปากคำแล้วก็รับทราบข้อปากกล่าวหาปัจจุบันนี้มี สี่ คนครับที่มาพบพนักงานสอบสวนแล้วส่วนจะมีอีกหนึ่งคนที่นัดหมายมาพบในสัปดาห์หน้าส่วนการติดตามตัวนายชนินหรือว่าอดีตประธานบริษัท STARK มาดำเนินคดีจากเดิมที่พบเบาะแสว่ามีการเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์ล่าสุดมีการข่าวยืนยันนะครับว่าไม่ได้พำนักอยู่ที่ประเทศดังกล่าวแล้วโดยได้ประสานกับทางกระทรวงการต่างประเทศเพิกถอนหนังสือเดินทางของเจ้าตัวเรียบร้อยส่วนการติดตามอายัดทรัพย์สินครับซึ่งมียอดมูลค่าทรัพย์สินส่วนแรกหนึ่งร้อยล้านบาททางกรมที่ดินอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับเพื่อดำเนินการอายัดแล้วก็สั่งอายัดบัญชีธนาคารของนายชนินที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารของบริษัทหลักทรัพย์เครดิตสวิส สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทไว้ตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วนะครับ